สวัสดีค่ะพบกับแม่หมอโซเฟียไพ่พยากรณ์กันอีกครั้งนะคะ เอาละวันนี้นะคะเราจะมาใน topic ที่ว่า ใครกันเนาะนะคะที่แอบคิดถึงคุณตลอดเวลาโดยที่คุณไม่รู้ตัว อ่านะ เดี๋ยวมาดูสิคะ ใครกันนะที่แอบคิดถึงคุณตลอดเวลาโดยที่คุณไม่รู้ตัว อ่า นะ บางคนก็อยากจะรู้ว่ามีใครแอบปลื้มเราอยู่หรือเปล่า มีใครแอบคิดถึงเราอยู่บ้างหรือเปล่านะ อ่ะเป็นพลังงานโดยรวมนะ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงกับใครนะคะ หากใครอยากดูดวงส่วนตัวกับแม่นะคะ กดลิงก์ที่หน้าไบโอเลย หรือไม่ก็พิมพ์เพิ่มเพื่อนในแอปเขียวได้เลยจ้ะ นะ เป็นพลังงานโดยรวมนะคะ ดูเพื่อความบันเทิง ไม่ต้องซีเรียสนะคะ พลังงานดีๆน้อมรับกลับไปค่ะ แต่ถ้าคุณมองว่าไม่ดีทิ้งไว้ตรงนี้ค่ะ นะคะ อ่ะ มาดูกันค่ะว่า อุ๊ปส์ ใครกันเนาะ ที่แอบคิดถึงคุณตลอดเวลาโดยที่คุณไม่รู้ตัวนะคะ อ่ะ ขอดูพลังงานของคุณก่อน พลังพลังงานของคุณนะคะ Five of Swords ค่ะ Nine of Cups Six of Swords ค่ะ เลขที่เกี่ยวข้องเลขห้า เลขเก้า เลขหกนะคะ ช่วงที่ผ่านมานะ คุณ มีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มีการ จะเอาชนะใครสักคนอยู่หรือเปล่า หรือว่ามีใครบางคนที่พยายามจะเอาชนะคุณอยู่หรือเปล่า มัน มันเป็นไพ่ของการที่จะเอาชนะคัดค้านกันอ่ะ เออ มันไม่ยอมซึ่งกันและกันอะไรประมาณเนี้ยนะคะ นะ คุณเป็นคนมีเสน่ห์นะ เออ หรือเขาก็ได้ พลังงานอาจจะสลับกันก็ได้นะ คุณหรือเขาอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีเสน่ห์นะคะ มีคนเข้าหาเยอะนะ พูดคุยต่อรองเจรจาได้เก่งมากๆนะคะ แต่บอกได้เลยว่าถ้าสถานการณ์ที่ผ่านมานะ ถ้าสถานการณ์มัน มันมีปัญหามีประเด็น บอกได้เลยว่าสถานการณ์กำลังจะคลี่คลายนะคะ อะไรต่างๆที่มันเป็นปมเนี่ยมันกำลังจะคลี่คลายแล้ว แล้วก็เอ่อจะไปจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ ทีนี้มาดูสิคะว่าใครกันเนาะที่แอบคิดถึงคุณอยู่ตลอดเวลา Page of Wands ค่ะ ไม่คิดถึงอย่างเดียวด้วย แอบส่องด้วยนะ King of Wands ค่ะ Three of Wands ค่ะ Queen of Swords ค่ะ Eight of Swords คนที่ คนที่มีประเด็นกับคุณอะบอกอย่างนี้ดีกว่า เขาเฝ้ามองคุณแอบส่องแอบมองนะคะนะแล้วก็แบบชะเง้อชะแงเบิ่งตาแลเลยนะคะคอยมองหาคุณนะคะแล้วก็ ไม่รู้นะว่าปัญหาของคุณที่เกิดขึ้นเนี่ยมันมีบุคคลที่สามเข้ามาข้องเกี่ยวหรือเปล่า นะถ้าไม่ใช่บุคคลที่สามเนี่ยก็คือจะมีบุคคลอื่นเข้ามาวุ่นวายในความสัมพันธ์และทำให้มันมีปัญหาทำให้มันมีประเด็นเกิดขึ้นนะคะนะ คุณและเขานะมีพลังงานของความเป็นมนุษย์อีโก้นะคะทั้งคุณและเขาเลยนะคะมีความเป็นอีโก้นั่นแหละมนุษย์อีโก้อะที่เขาอีโก้ใส่คุณอ่ะเขากำลังคิดถึงคุณอยู่นะคะ ถามว่า รักครั้งนี้มันเป็นยังไง มันไม่ราบรื่น มันจะต้องต้องแลกต้องแลกด้วยอะไรหลายๆอย่างถึงจะได้มานะคะคนคนนี้นะคะคนที่แอบคิดถึงคุณอยู่ตลอดเวลาคือคนที่มีประเด็นกับคุณค่ะคนที่มีปัญหากับคุณนะคะ เอาละ คลิปนี้นะคะ คือคนเก่าค่ะยังไม่มีพลังงานของคนใหม่เข้ามานะคะคือคนเก่าที่แอบคิดถึงคุณตลอดเวลาโดยที่คุณไม่รู้ตัวนะคะ หรือบางทีเขาก็อาจจะไม่รู้ตัวก็ได้ด้วยนะคะเอาล่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่หมอด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้แก่กันและ เป็นค่าคุยกับแม่หมอค่ะจะได้ไม่เป็นหนี้การติดตามกันไปนะคะและฝากรีโพสต์ไปด้วยนะคะให้กับคนที่มีพลังงานตรงกันกับเราได้มาเห็นคลิปนี้ค่ะเพื่อเป็นสะพานบุญให้กับตัวคุณเองนะคะสำหรับคลิปนี้แม่หมอต้องขอลาไปก่อนบ๊ายบายค่ะ